Ally has been defeated.
ปรับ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 
You have defeated an enemy.
ฮึบ มาดีนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปราบเขาให้ มาดี
Tower has been destroyed.
ก็มาดีครับมาอีกแล้วไปไป ไปครับหอกติดจรวดไปครับอ้าวแวนโยนเหรอแวนโยนเหรอน้อง
Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โยนเหรอ โยนเหรอมาดิทุเรนมา
Double kill.
มาดิ สุด เฮ้ยมันรอดได้ไงก่อนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะน่ะ
You have defeated an enemy.
เก็บทุเรน อ้าวเฮ้ยขอบคุณครับ ไม่โดนเว้ย พี่ก็อ้อมหลัง สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง HALLCOOLGAMER อีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้ผมเล่นเป็น slimz นะครับผม
An ally has been defeated. An enemy has been
มา ผมเราเปิด
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
defeated.
ด้วย
สุดยอด
การเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมเหมือนว่าจะ โอ้โหผมเหมือนจะเปิดช้าไปหน่อยหรือเปล่า ผมว่า
Enemy ultimate.
นาคอสเวทแน่นอนจังหวะนี้
Shut down.
ขอโทษด้วย
ว่าใช่
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ผมว่าใช่ อืมใช่จริง
มันเป็นเรื่องของธุรกิจอย่าว่ากันนะ
มันเอาแน่ เฮ้ยทะลึ่งเหรอเราน่ะมาดิ น้ำเดินดีด้วยสองตัวเนี้ยโอ้โหแล้วทีมผม ฟิกออกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ อะไรนะ หอกจรวดติดตามไม่โดน เอ้ยนะขอสี่นี่ว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดีละ งามหยาบ โอ้ยไม่มีอะไรเลยฮอน
Defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill. Double kill.
สวยดี มาใหม่ครับผมมาใหม่
An ally has been defeated.
ผมจะว่า
Triple kill.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ผมว่าจะเล่น สายสโลดีกว่านะครับผมขึ้นคลิแล้วก็ออกเป็นสายสโล
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
ผมว่าการเงินผมห่างเลยทุกคน เฮ้ยแวมหลุดได้ไงวะเดี๋ยวปาไม่โดน มาดิ slimz กับแวนมาดิมาดิแต่แวนมันแรงนะ
ยิงได้เลย
โอ้แม่งตันกูรัวๆเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเอาตันผมรัวๆเลย
ไปแล้วจ้า
แค่ตอบมันไปเรื่อยๆก็ได้มั้ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิมาดิ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยหอกไกลกว่านะเว้ยไหวเหรอแวนไหวเหรอ ขึ้นอะไรยังวะ โยนแล้วโลมผม อุ้ยมันเอาสุด
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
You have been defeated.
แล้วใครโลมวะอดูอิน
Bloodbath.
ไอ้ มันไม่น่าเดินกับผมแล้วแหละดูทรงอืม ไหวแล้วนะได้นะ มาดินี่มาดิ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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิ มาดิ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 
An enemy has been defeated.
มาดิ มาดิ โดน
An ally has been defeated.
เออ ฟิก อ่ะโอเค ไปไหนนะน้องชายอาจจะจะมาดิมาดิ หน้าคอสมา เฮ้ยด้วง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 อีกด้วง ไวๆดี
Dominating.
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
โดนวะ
Shut down.
โอ้ ผมยังไม่แรงอะดิประเด็นน่ะ บอลดัมเสียดายบอลดัมมากเมื่อกี้ เก็บไปก่อน ขอเพนสายตีไวก่อนแล้วกันนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
ยิงได้เลย
นี่ ไปครับลูดไปก่อนลูดไปก่อนลูดไปลูดไปลูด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  ลูดหลาลูดหลา
ไปละจ้า
ล่างน่าจะปล่อยได้นะ
ถอยก่อน
เฮ้ย โอเค ว่าจะกดแข่งแล้วเมื่อกี้ อืม
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
รีเลือดครับผมกลับมารีเลือดก่อนนะครับผม
An enemy has been defeated.
โอ้โห สวยงามนาตยาตัวนี้จังหวะโดนโดนแวนซอย
An ally has been defeated.
ไปเรียบร้อยหรือเปล่านาคอสเลือดเหลือโลโลมาก โลจัดเลยนาคอส
ดีมาก
สักพุ่มอ่ะ
ได้เวลาเก็บ
เอ้ยแม่งหนีแต่ตัวไปบังดิโอ้ยพวกเวนไม่บังให้ผมอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปละจ้า
ผมยังไม่ได้ตีไอ้นี่ทารอนเลยว่ะทุกคน carry เล่นยังไงไม่ให้มี roam ชีวิตการเอาตัวรอดนะผมเทคนิคการเอาตัวรอดเฮ้ยนี่มันซุ่มไอ้นี่มันซุ่ม ซุ่มเหรอซุ่มเหรอซุ่มเหรอผมรอตีก่อน ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อยากสวนอยู่งั้น
An enemy has been defeated.
ขอตี อยู่ไหมจ๊ะน้อง
มันเป็นเรื่องของธุรกิจน่ะอย่าว่ากันนะ
เอาดิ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 
An enemy has been defeated.
มาขึ้นคลีมา เดี๋ยวขึ้นคีจะออกเป็นสายสโลไม่ให้เดิน ไม่อยู่กลับบ้านน่าจะกลับบ้าน
Nice assist.
ไปจ้าได้ ป้อมแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
ไอฮอน เนี่ยก็เวทต่อแล้วครับไม่รอแล้วนะ เวทต่อไม่รอแล้วนะจังหวะนี้ปับปับ
Your team has destroyed a tower.
เก็บพ็อปเก็บให้หมดอุ้ย
An enemy has been defeated.
เออเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นโอเคสวยสวย เราให้เพื่อนเล่นไปเราทำหน้าที่ของเรานะครับผม เวทเวทเวทนาคอสไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาบูขอบู
An enemy has been defeated.
สวยดี
ความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
ชิวๆครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ปับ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 
เอาคืนละนะ
You have defeated an enemy.
ฮึบ มาดีนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปราบเขาให้
Double kill.
มาดี
Your tower has been destroyed.
ก็มาดีครับเฮ้ย คอนตายนี่ว่ะ
Ultimate.
มันเป็นเทคนิคในการเล่นนะครับผมแบบว่า skill play ชั้นสูงเขาเล่นกันอะไรประมาณนั้นนะครับผม เราขึ้นคลิกก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะออก slow สาย slow ที่ไม่ให้อีกฝ่าย ต้องเดิน นะจ๊ะน้อง หมดสิทธิ์เดินผมบอกเลย คุณไม่ได้เดินแน่นอน
รวมตัว
ที่ฝั่งผมเล่นตัวอะไรกันก็ไม่รู้นะ ไม่แล้วไปไป ไปครับหอกติดจรวดไปครับอ้าวไอแวนโยนเหรอแวนโยนเหรอน้อง
Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โยนเหรอ โยนเหรอมาดิทุเรนมา
Double kill.
มาดิ สุด เฮ้ยมึงรอดได้ไงก่อนวะ
Your team has
รีบไปกันป้อมก่อน
รอดได้เฉย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
destroyed a tower.
นาคอสอ้อมหลังนะมึง เฮ้ย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไม่ สวย ว่าเห็นแปลกๆแวบๆนาคอสนี่เอง อ่ะเราขึ้นคลิปนี่นะผมลืมเลย เราออกเป็นคอสเคปเลยละกัน ตัวไหม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ยจะรูดป้อม รูดป้อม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  ป้อมนี่ป้อมนี่
Your team has destroyed a tower.
ใครไปสนคนก็สน เอ้ยอีด้วง
Down.
แม่งเอ้ยจังหวะ
An ally has been defeated.
เมื่อกี้เม้มปากจัด
Enemy double kill.
มันเล่นชิวจังอะนาตยาฝั่งผมเนี่ย มันเล่นกับบอทอะ
Your team has destroyed a tower.
นาตยาบอกบอทจัด
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ
Legendary!
ตายกูไม่น่ารอดแล้วนาตยา
Shut down.
เออ ตายจริง
Double kill.
แค่มีบูเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับผมจังหวะนี้
รวมตัว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะน่ะ
ได้เวลาเก็บตังค์
ผมไม่เก็บทุเรศ
You have defeated an enemy.
อ้าวเฮ้ยขอบคุณครับ ยังฮะ มาฟอสเคปมาแล้วมา ไม่โดนเว้ย พี่ก็อ้อมหลัง อุ้ย อุ้ยมันปาดโดนเฉย
You have been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ร้านเปิดแล้ว
เอาละครับผมจังหวะนี้เหมือนฝั่งผมจะขึ้นไปจบบ้านหรือเปล่านาตยาก็อัดฉีดไปแล้วจังหวะด้วงคลิกแนกต่อไปด้วยด้วง
Ultimate. An enemy has been defeated.
เอาตัวอินตบ มาหลบไปแล้วครับผมเอายังไงครับผมลัมเบอร์ของเราฝั่งนู้นครับผมอันตยาฉีดหรือเปล่าไม่โดนนะครับผม ดวงเข้าไปแล้วเหมือนจะตีป้อมจบบ้านเลยนะครับผมเพื่อนผมน่าจะจบบ้านเรียบร้อยครับผมจบบ้านไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เกมนี้มันก็ง่ายๆอยู่นะครับ
Victory!
นาตยาน่าจะแบกสุดแล้วผมว่าเกมเนี้ยโคตรแบก ผมไม่ทำอะไรเลย โอ้โหนาตยาแบกจริงครับได้ เอ็ม วี พี นาตยาผมได้ เก้าจุดเก้า อืมนาตยา นาตยาซุปเปอร์แบกครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper.